ไปกระโดดน้ำตาดแส้นะตาดแส้ตอนนี้เขาบอกน้ำสวยมาก ตอนเดือนตุลาพฤศจิกไปนะเพราะตาดแส้เนี่ยมีน้ำอยู่เพียงแค่ประมาณ 6 เดือนเท่านั้นเอง หลังจากนั้นน้ำก็จะแห้งนะครับเป็นช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีนะ อากาศก็เริ่มดี เริ่มเย็นขึ้นเย็นขึ้นนะฮะ คนที่มาเที่ยวที่เนี่ยเขาจะเล่นน้ำได้ครับ แต่ส่วนของที่ตาดกวางซีเนี่ยคนจะไม่ค่อยกล้าว่ายน้ำลงเล่นน้ำนะ เพราะนักท่องเที่ยวเยอะ แต่ที่เนี่ยเขาจะกระโดดน้ำกัน ก็เลยกลายเป็นว่าถ้าใครอยากจะมาเล่นน้ำนะครับ ขอให้มาเล่นที่ตาดแส้นะ น้ำเหมือนกันกับ ตาดกวางซีเลย สีเดียวกันเลย แต่วันนี้เดือนตุลาคมผมเห็นเขาโพสต์ลงไปในอินเทอร์เน็ตนะ ว่าน้ำสวยแล้ว ช่วงนี้เป็นช่วงที่น่าเล่นที่สุดครับ เดี๋ยวจะลองไปท้าพิสูจน์ดูนะ ว่าจะสวยขนาดไหน นะเสน่ห์ของตาดแส้คือเราต้องนั่งเรือไปนะ ประมาณสัก 10 นาทีครับ ว้าวโอ้นักท่องเที่ยวมากเลย feel นักท่องเที่ยวมากเลยเต็มลำเลย คนละเท่าไหร่เนี่ย
จักบ่จื้อละ
ค่าโดยสาร ฮะ
20,000บ่
20,000เนี่ยแหละครับเสน่ห์ของบ้านแอนนะ ซึ่ง ผมว่ามันเป็นเสน่ห์ของตาดแส้นะ ที่เวลาเราจะไปที่น้ำตกนะฮะ เราจะต้องนั่งเรือหางยาวเนี้ย แล้วน้ำก็ใสมากเลยนะตอนนี้เขาบอกว่าน้ำกำลังสวยแล้ว เราจะเห็นว่านักท่องเที่ยวเนี่ยค่อนข้างมากันเยอะนะ เพราะว่าตอนนี้ฮะคนก็มาเที่ยวที่หลวงพระบางเยอะนะครับแล้วก็ไปที่ตาดกวางซี แล้วก็ตอนนี้ก็ตาดแส้ก็เป็นอีกตาดหนึ่งนะครับ ที่เหมาะแก่การเล่นน้ำเราจะเห็นว่าจะมีทั้งชาวต่างชาตินะ คนลาวแล้วก็เมื่อกี้ผมเห็นกรุ๊ปทัวร์ของคนไทยด้วยนะครับ ก็จะมาเล่นน้ำกันที่นี่นี่บ้านของแอดมินอ้อยนะ
แม่น
ดู
ใหญ่มากับตาด
สีกำลังงามเลย สีกำลังสวยเลย ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ตาดแส้นะครับ ที่หลวงพระบางครับ ซึ่งเราเห็นว่าวันนี้เนี่ย แดดดีมากๆแล้วน้ำเขียวมากๆเลยนะ น้ำลักษณะเดียวกันกับตาดกวางซีเลย สุดๆเย็นมากเลย <laughs> ต้องมานะสักครั้งเลยนะที่ตาดแส้นะเล่นน้ำแบบดีมากจะเห็นว่าน้ำอยู่แค่นี้เลยนะทุกบริเวณเลยเท่านี้เลยเท่าหน้าอกเลย แค่นั้นเอง
เหมือนสระเลย
ฮะ
เหมือนสระน้ำเลย
เนี่ยน้ำเหมือนตาดกวางซีเลย แล้วเราจะเห็นว่าคนอ่ะจะมาเล่นน้ำที่นี่เยอะมากๆเลยนะแล้วข้างบนที่ผมผ่านมาเนี่ยเป็นนักท่องเที่ยวที่มาเป็นกลุ่มเลย แล้วก็ชาวต่างชาติมักเริ่มรู้จักกันแล้วนะครับ เริ่มรู้จักตาดแส้แล้ว แล้วก็อย่างที่บอกครับตาดแส้เนี่ยการเดินทางมาก็พิเศษกว่าที่อื่นนะ นั่นคือก็ต้องนั่งเรือมาสัก 10 นาทีนะฮะสวยงามมากนะ แล้วตอนนี้เข้ามาถึงตรงนี้นี่อากาศเย็นเลย นะฮะแล้วก็น้ำเขาบอกว่าเย็นมากๆเลย และตรงนี้ที่ผมยืนอยู่เนี่ยเขาเรียกว่า swimming pool ครับ swimming pool คือเหมือนสระว่ายน้ำแหละ คนก็เลยมาว่ายน้ำที่นี่ได้ไง เพราะว่าคุณจะเห็นไหมว่าน้ำเนี่ยไม่ได้ลึกเลยอยู่ที่ประมาณแค่ 6 เองนะฮะแล้วก็จะเป็นลักษณะที่ราบเรียบหมด นั่นหมายความว่ามันจะไม่มีส่วนลึกไงก็เลยเป็นธรรมชาติที่ สร้างขึ้นมาเลยที่นี่เลยเรียกว่า swimming pool แล้วมันก็กลายเป็นระดับชั้นไปนะครับถึงข้างล่างเลย แต่ขณะเดียวกันทางขึ้นข้างบนเนี่ยก็ไปถึงชั้นข้างบนได้นะ ผมก็จะเห็นคนเนี่ยเขาก็กระโดดลงมานะฮะจากชั้นข้างบนนั่นน่ะกระโดดลงมาเราก็เห็นว่าโอ้โหคนเยอะมากเลยนะ ช่วงนี้ครับเท่านั้นนะนั่นคือตุลาพฤศจิกาธันวาเขาบอกว่าน้ำประมาณช่วงมกราหรือกุมภาพันธ์เนี่ยก็น้ำจะน้อยลงนะฮะแล้วก็เลยคนเรือคนที่หมู่บ้านแถวๆนี้เนี่ยก็เลยจะขาดรายได้ เพราะฉะนั้นช่วงนี้เท่านั้นเองครับประมาณ 5-6 เดือนช่วงนี้เองนะที่ นักท่องเที่ยวจะเข้ามาครับ แล้วทำให้ หมู่บ้านบ้านแอน ตาแซ่แห่งนี้นะฮะมีความเจริญเศรษฐกิจสะพัดนะฮะนั่นก็คือนำพานักท่องเที่ยวมาใช้จ่ายมาดื่มมากินนะฮะก็เลยจะทำให้ชาวบ้านแถวๆนี้มีรายได้เพิ่มขึ้นครับ วันนี้นะเรามาเล่นน้ำกันก่อน แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะพาไปบุญสวงเฮือครับที่บ้านแอนนะฮะที่เราผ่านมานะฮะนั่นคือพรุ่งนี้วันจริงครับไปเราไปว่ายน้ำกันดีกว่า
เธอกับฉัน แค่มองตากันก็เข้าใจ จะนานสักแค่ไหน แต่ความจริงใจไม่เคยเปลี่ยน โลกจะเป็นอย่างไร ก็ปล่อยให้มันหมุนไป แค่อยากให้เธอรู้ไว้ ใจฉันจะมีแต่เธอ ชาชาดาชาชา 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 ชาดา เธอกับฉัน
เย็นปะ เย็นปะล่ะ
แค่มองตากันก็เข้าใจ จะนานสักแค่ไหน แต่ความจริงใจไม่เคยเปลี่ยน โลกจะเป็นอย่างไร ก็ปล่อยให้มันหมุนไป แค่อยากให้เธอรู้ไว้ ใจฉันจะมีแต่เธอ ชาชาดาชาชา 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 ชาดา สบายดีนะ อยากขอบคุณที่ทักทายกัน สบายดีครับ เฮาฮักแพงกันไม่เคยเปลี่ยน ขอบคุณที่ส่งรอยยิ้ม ขอบใจที่ห่วงใยกัน ดีใจที่ไปนำกัน ติดตามกันมาตลอดไป แม้ถ้ามีวันไหน ที่เราต้อง ไกลห่างกัน จะคิดถึงเธอทุกวัน ความผูกพันไม่เคยแปรเปลี่ยน ฟ้าก็ไม่อาจขวาง ห่างกายแต่ใจไม่ห่างกัน ไปไทยมาลาว ไปไหนไปกัน ไทยลาว together ฟ้าก็ดูสวย แต่รอยยิ้มเธอดูสวยกว่า ดาวประดับฟ้า เหมือนดังกับปลาที่คู่กับน้ำ เธอจะคู่กับฉัน เรามีกันและกัน จะเก็บเอาความสัมพันธ์ดีๆนั้นไว้ตลอดกาล ชาชาดาชาชา ชาชาดาชาชา
ที่นี่บ้านแอนหลวงพระบางนะครับ ผมเห็น
ชาชาดาชา
แม่น้ำเนี่ยผมว่าเป็นโค้งน้ำนะ เหมาะมากเลยกับการแข่งเรือ แล้วก็สถานที่ตรงนี้เหมือนหาดเลยอะแล้วก็ผู้คนผมว่าพรุ่งนี้คนเยอะมากๆเลยนะแล้วก็เมื่อกี้เพียงแค่เขาซ้อมนะ จากโค้งน้ำมาทางด้านเนี้ย ผมว่ามันสวยอะไม่ใช่เป็นแม่น้ำแบบตรงๆ เหมือนกับทุกที่ แต่อันนี้เป็นเหมือนวงพระจันทร์เลย แล้วผมก็เชื่อว่า ตอนนี้เขาเริ่มกางเต็นท์กันแล้ว เริ่มมาซ้อมกันแล้ว พรุ่งนี้น่าจะเยอะมากๆเลยโอ้โหตรงนู้น ผมว่าตรงนู้นนะ เป็นเส้นชัยมั้งครับ ลองไปดูกัน
อยากขอบใจจากใจ พี่น้องไทยลาว together แม้ถ้ามีวันไหน ที่เราต้องไกลห่างกัน จะคิดถึงเธอทุกวัน ความผูกพันไม่เคยแปรเปลี่ยน ฟ้าก็ไม่อาจขวาง ห่างกายแต่ใจไม่ห่างกัน ไปไทยมาลาว ไปไหนไปกัน ไทยลาว
วันนี้มันจะเป็นมื้ออันขึ้น14ค่ำ มันจะเป็นมื้อโฮมบุญ โฮมบุญประเพณีออกพรรษา
มื้อนี้14ค่ำมื้อนี้นะ
14 ค่ำ มันจะโฮมของกินของทานนี่เราจะเอาเข้ามาอยู่ในมื้อนี้หมด ເຮົາຈະເຂົ້າມາໂຮມນີ້ໝົດແລ້ວ ມື້ຄ່ຳຕอนค่ำ พวกเฮาจะຄົບງັນอยู่นี่ เฝ้ากองหดกองบวชนี่
โดย
จะเป็นประเพณีของออกพรรษาลาพระเจ้าอยู่ที่เมืองเชียงเงิน จะจัดขึ้นอยู่เป็นบ้านแอนสวรรค์ จะเป็นผู้จัดขึ้น แล้วมื้ออื่นตอนเช้าก็สิมีการหดสง หดสงตอนเช้า แล้วก็สิเข้าอันปวารณาออกพรรษา ตอนเช้า เป็นเช้า แล้วก็แล้วเวียกทางศาสนาแล้ว ก็จะลงไปแข่งเฮือยาว เบิ่งแข่งเฮือยาว
นั่นคือจะเป็นพรุ่งนี้ มื้ออื่น งานเปิดตอน 11 โมงเหรอ
ตอน บ่ งานเปิดຊ່วงเฮือวะ เปิดช่วงเฮือจะเปิดอยู่ในประมาณ 10 โมง
10 โมง
ເພາະວ່າເຮົາຈະເປີດຢູ່ໃນ 11 โมงນີ້ ເຮືອຫຼາຍມັນຈະບໍ່ແລ້ວ.
โดย แล้วทั้งหมดมีกี่ลำ
ມີຢູ່ 21.
21 ลำ
21 ลำ.
อ๋อ นี่คือแต่ละบ้าน คือบ้านแอนเป็นเจ้าภาพ
ແຕ່ລະບ້ານ ແລ້ວກໍແຕ່ລະເມືອງ
แต่ละเมือง
ມັນຈະມີຢູ່ໃນ ມາຮ່ວມງານຊຸດນີ້ ມັນຈະມີແຂວງຊຽງຂວາງ ແຂວງວຽງຈັນ ແຂວງໄຊຍະບູລີ.
โอ้ มาหลายนะ
ຈະເຂົ້າມາຮ່ວມ ແລ້ວກໍແຂ່ງຂັນ.
โอ้ งานใหญ่เลยเด้อ
ງານໃຫຍ່.
ໂດຍ ຂອບໃຈเด้อ
ຈ້າ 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 ຈ້າ.